สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ช่องเอกซัง Racing นะครับ วันนี้พอดีรถ อ่ามัน ทะเบียนจะขาดแล้วครับ วันนี้ก็เลยจะทำคลิปเกี่ยวกับการตรวจสภาพรถให้เพื่อนๆดูนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆครับ อันดับแรกก็ให้เราเตรียมคู่มือครับ แล้วก็ นำรถไปตรวจสภาพที่ตลอครับ แล้วขั้นตอนต่อมาเราก็ซื้อพรบครับคุ้มครองประสบภัยนะครับ แล้วเราก็จะได้ฉีกเอาหางพรบมาครับ แล้วเราก็นำรถไปที่ ขนส่งได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ไปตรวจที่ตลอเอกชนนะครับ เบื้องต้นเราก็ควรเช็คสภาพรถของเราให้เรียบร้อยนะครับ ว่าไฟหน้าติดหรือเปล่า ไฟเลี้ยวติดหรือเปล่า เพราะว่าไม่ติดนะครับ เราก็จะเสียเวลาเปล่า ตลอเขาก็จะให้เรา ไปทำให้เรียบร้อยครับ เพราะว่ารถมัน ไม่อยู่ในสภาพที่จะใช้งานครับ เขาก็ไม่กล้าออกใบ ตรวจสภาพให้เรานะครับ ต้องเตรียมรถให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเวลาเปล่า รถ ที่ใช้เกินมา แปด ปีนะครับ ต้องตรวจสภาพรถทุกปีนะครับ
ครับเราก็มาอยู่
ก่อนที่จะต่อภาษีนะครับ
ขนส่งตรงสุขุมวิทหกสิบสองนะครับ
วันนี้ก็ตาม
ทำตามขั้นตอนได้เลยครับ
ตามขั้นตอนนี้ครับง่ายๆครับผม
ตรงนี้ผมจะพาเข้าไปดูวิธีขั้นตอนนะครับ ค่าภาษี ครับพอขึ้นมาเราก็ขึ้นไปชั้นสองครับ แล้วเราก็นั่งรอ เรียกคิวนะครับ
หนึ่งพันสี่สิบเจ็ดบาทครับผม
เรียบร้อยครับผมภาษี ครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับ ขั้นตอนการต่อ ภาษีประจำปีครับ ง่ายนิดเดียวครับ ขอให้เราเตรียมรถให้พร้อมครับผม ง่ายๆครับ